มีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองไม่ค่อยมีพลังแล้วก็ไม่ค่อย มีความกระตือรือร้นหรือพลังงานที่อยากจะทำอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่นะคะชื่อพี่เอมี่นะคะพี่อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ตอนนี้ก็ พอดีก็ทำงานที่นี่พี่มาสายงานโรงแรมแล้วก็สายงานสปาแต่ว่าช่วงนี้ก็ติดวิกฤตโคโรนา ก็รู้สึกว่าเหมือนว่าตัวเองคือ สูญเสียความเป็นตัวเองไปแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองไม่ค่อยมีพลังแล้วก็ไม่ค่อย มีความกระตือรือร้นหรือพลังงานที่อยากจะทำอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะคือมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะคือฉันต้องการที่จะมีพลังมากกว่านี้รู้สึกว่าพลังงานในตัวเองน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะแล้ว เราอยากจะทำหลายๆอย่างเราอยากจะ ทำให้มันสำเร็จแต่ทำไมมันยังติดอะไรอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็มีเป็น ความรู้สึกเหมือนว่าเราไม่เข้าใจคนอื่นมากพอหรือเปล่าแล้วเราเองเราก็ไม่เข้าใจตัวเราเองว่ามันเกิดอะไรทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเราจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมสามีเราต้องเป็นแบบนี้ทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ทำไมเขาต้องมาควบคุมเราทำไมเขาต้องอยากให้เราเป็นแบบนั้นทำไมเขาต้องอยากให้เราเป็นแบบนี้นั่นนั่นคือจะมีคำถามมันจะวนๆอยู่ในหัวตลอดเวลา ซึ่งเราไม่มีคำตอบว่า ทำไม แต่ส่วนตัวพี่เองพี่ต้องการ มีความสุข
อืม
เพราะพี่มีความรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอ่ะมันก็มีทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่พี่ยังรู้สึกว่าพี่ไม่มีความสุข ก็หลังจากที่คุยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ เรารู้ว่าอะไรคือปัญหาของเราเราต้องปลดตรงไหนออกไป
อืม
แล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เข้าใจคนรอบข้างมากขึ้นว่าที่เขาต้องเป็นแบบนี้กับเราเพราะเป็นอะไรแล้วเราก็ยอมรับได้มากขึ้นการที่เรายอมรับได้มากขึ้นมันก็ทำให้เรามีความสุขขึ้นและอีกอย่างหนึ่งเราเองเราก็
อืม
พอมีปัญหาอะไรมากระทบเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเป็นแบบนี้นะ เราเลยยอมรับได้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยแล้วเวลาได้โค้ชกับโค้ชแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือสิ่งที่หนักอยู่ในอกหนักอยู่ในใจก็คือมันได้คลายออกมาแล้วเราก็ได้รู้ว่า
อืม
จริงๆแล้วปมชีวิตของเราคืออะไร
อืม
แล้วเราก็ได้คลายตรงนั้นออกมาแล้วมันก็ใช่จริงๆก็คือมันใช่ตรงที่ว่าเรามองผ่านไปเบื้องหลังที่เคยผ่านมามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็คือตอนนี้ก็คือสภาพจิตใจดีขึ้นแฟนก็ดีขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นลูกก็ดีขึ้น แล้วก็ จากที่แบบอยู่ๆเขาก็เอาเงินมายื่นให้เราอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบไม่เคยเลยมันไม่เคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้มากแต่คือก็มันเกิดขึ้นแล้วอย่างที่โค้ชบอกว่ามันจะค่อยดีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยและแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นจริงๆ พฤติกรรมที่เขาเคยทำกับเราอะไรเงี้ยเขาก็หยุดกระทำเลยไม่มีเลยเราเปลี่ยนที่ตัวเราเรารู้สึกว่าเราปลดล็อกตรงนี้ได้เราไม่ดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้คือโลกทุกอย่างก็พี่ว่าดีขึ้นมากแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาหลังจากนี้เพราะว่า สถานการณ์สิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจนู่นนั่นมันก็ยังไม่เข้าที่แต่สภาพครอบครัวสภาพความเป็นอยู่แล้วก็ความเข้าใจกันก็คือมีมากขึ้น ดีขึ้น พี่อยู่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนพี่จะไม่ happy พี่จะรู้สึกมีความกังวลหูตอนนี้พี่รู้สึกโอเคเดี๋ยวก็ทำการบ้านเสร็จเดี๋ยวก็รอเรียนเดี๋ยวลูกก็มาอะไรเงี้ยลูกก็ happy ขึ้นนะลูกเขาก็บอกแม่เป็นคนที่ทำให้ผมมีความสุขอะไรเงี้ย
<laughs> ดูสิพี่ it take one น่ะแค่คนคนเดียวเปลี่ยนน่ะพลังงานในบ้านเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
ใช่พี่ไม่เคยคิดจะเล่นกับลูกมาก่อนพี่มีความรู้สึกว่าเล่นแล้วรำคาญฉันเล่นไม่ฉันไม่สนุกอ่ะฉันไม่ใช่เด็กอะไรต้องมาเล่นกับเธออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ตอนไม่ใช่คือพี่เริ่มปรับตัวเองอันนี้มาแล้วมาตอนนี้พอโค้ชอะไรเสร็จพี่สภาพจิตใจดีขึ้นพอลูกบอกว่าแม่เล่นคือพี่เล่นเลยนะพี่บอกเรามาเล่นกันอะไรเงี้ย
อือฮึ
เพราะพี่มีความรู้สึกเหมือนว่าจริงๆแล้วเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราแต่บางครั้งเราไม่ได้เห็นคุณค่าของความเป็นเพื่อนของเขาที่เขามอบให้กับเรา
อืม โค้ชเคทนะคะ เปิดโอกาสในการที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ทักมาใน inbox นะคะ เพื่อที่จะโค้ชฟรี 30 นาที การโค้ชฟรี 30 นาทีจะทำให้เพื่อนๆเห็นอาการและเห็นสาเหตุนะคะว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงเจอกับเรื่องแบบนี้โค้ชเคทนะคะ ได้รับการรับรอง Certified Master Coach นะคะ จาก American Board of NLP ทางด้านการเป็นโค้ชบำบัดนะคะ การโปรแกรมจิตและการโปรแกรมสมองนะคะ ทักโค้ชเคทมาค่ะ และโค้ชเคทจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาสาเหตุร่วมกัน